ช่วงเกร็ดความรู้เล่าสู่กันฟัง มาถึงช่วงเกร็ดความรู้เล่าสู่กันฟังค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ตุ๊กตุนมีเรื่องของความสำคัญของที่อยู่อาศัยแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุค่ะซึ่งการออกแบบที่อยู่อาศัยแล้วก็สภาพแวดล้อมเพื่อผู้สูงอายุเบื้องต้นค่ะจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้สูงอายุลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งในการยืนเดินการทรงตัวแล้วก็การลื่นล้มค่ะซึ่งก็เป็นปัญหาสำคัญนะคะที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุหากว่ามีการออกแบบที่อยู่อาศัยแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยนะคะก็จะเอื้อให้ผู้สูงอายุสามารถดำเนินชีวิตประจำวันของตนเองได้ดีขึ้นค่ะเพื่อสร้างกำลังใจแล้วก็แรงกระตุ้นให้ผู้สูงอายุรู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองตุ๊กตุนได้นำข้อมูลจากคู่มือการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุที่ได้พูดถึงแนวความคิดหลักในการออกแบบสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุค่ะเขาบอกว่ามีสี่ปัจจัยด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังก็คือจะต้องปลอดภัยใช้งานสะดวกสภาพแวดล้อมดีแล้วก็ดูแลรักษาง่ายค่ะสำหรับการสร้างความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุค่ะจะต้องเป็นสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้สูงอายุในด้านต่างๆทั้งการเคลื่อนไหวการมองเห็นการได้ยินอย่างเช่นระหว่างที่เดินไปจุดต่างๆก็จะมีราวจับกระเบื้องหรือว่าวัสดุที่ใช้ปูพื้นจะต้องไม่ลื่นค่ะแล้วก็มีระบบขอความช่วยเหลือหลายๆจุดเช่นในห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ต้องใช้งานสะดวกและก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายในส่วนต่างๆของบ้านค่ะต้องทำให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ของใช้ต่างๆได้อย่างสะดวกอย่างเช่นความสูงของตู้เก็บของแล้วก็สวิตช์ไฟที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใช้รถเข็นในบริเวณที่มีการเปลี่ยนระดับก็ต้องมีทางลาดสำหรับรถเข็นเป็นต้นค่ะโดยที่พักอาศัยนะคะควรอยู่ใกล้แหล่งบริการต่างๆที่จำเป็นกับผู้สูงอายุอย่างเช่นโรงพยาบาลร้านค้าสวนสาธารณะรวมไปถึงระบบขนส่งมวลชนด้วยค่ะ มีสภาพแวดล้อมที่สร้างแรงกระตุ้นจะต้องมีการสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมทางกายภาพให้มีความน่าสนใจมีการเลือกใช้สีที่เหมาะสมประกอบกับการใช้ความสว่างที่พอดีค่ะแล้วก็ชัดเจนรวมไปถึงควรมีการสร้างสภาพแวดล้อมที่ผู้สูงอายุสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมและชุมชนได้ด้วยแล้วก็ข้อที่สี่ค่ะสุดท้ายก็คือต้องดูแลรักษาได้ง่ายนะคะ ที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุค่ะควรต้องดูแลรักษาง่ายมีขนาดไม่ใหญ่มากอากาศต้องถ่ายเทได้สะดวกด้วยค่ะนี่ก็เป็นสี่ข้อหลักๆนะคะในการจัดที่อยู่อาศัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้กับผู้สูงอายุค่ะซึ่งการออกแบบให้ที่อยู่อาศัยมีฟังก์ชันการใช้งานสอดคล้องกับกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุดำเนินชีวิตประจำวันได้สะดวกช่วยเหลือตัวเองได้ลดการพึ่งพาจากบุคคลอื่นลดอุบัติเหตุแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยค่ะขอบคุณข้อมูลนะคะจากคู่มือการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุสำนักส่งเสริมและพิทักษ์ผู้สูงอายุค่ะ